สวัสดีครับวันนี้พนมเพ็ชรฟาร์มนะครับมาที่วิทยาลัยวิทยาลัยเกษตรกรรมและเทคโนโลยีอุทัยธานีนะครับเดี๋ยวเปิดปากหน่อยอ่า
อืม
เอ่อมาตามดูนะครับว่าหลังจากที่ไปนำท่อนพันหญ้าจากเรามาเมื่อวานเนาะผมลงให้ไปดูในคลิปก่อนแล้วล่ะครับอ่าตามมาดูว่าที่แนะนำสาธิตวิธีการปลูกหญ้าการเตรียมดินอะไรเนี่ยมันไปถึงไหนนะครับต้องต้องตามมาดูเพราะว่าเห็นว่าอาจารย์เขาจะพาเด็กๆปลูกหญ้าแพงโกล่าที่นี่เนาะครับ ก็มาดูแล้วล่ะครับ อ่า ตอนนี้อ่าดูดูตรงตรงนี้ครับตรงนี้ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้อ่า เนื่องจากว่าเอ่อ อาจารย์เนี่ยแก ยังตีดินไม่ได้เลยนะครับวันนี้เพราะว่ารถมันติดลมบ่อยมากนะครับ
ติดลม ค่ะ
เนื่องจากว่าปล่อยน้ำลงมาแล้วเนื้อดินมันเป็นดินทรายร่วนปนทรายแล้วปล่อยมาสองคืนติดต่อกันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตีดินได้ทันดังใจแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่ารถมันติดลมบ่อยนะครับแต่พันหญ้าเอามาแล้วนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อไปนี่คือเดี๋ยวเราจะไปสาธิตการ เก็บพันหญ้าไว้ใต้ต้นไม้นะครับ ว่าเราจะเก็บแบบไหนเพื่อที่จะให้หญ้าไม่เน่าไม่ร้อนไม่ลวกนะครับ
อืม
ตายนึ่งแล้วก็ข้างบนไม่แห้งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ นู่นนะครับรถไถสองคันกำลังที่จะเตรียมวางแผนใหม่ในในการไถในการปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูพอดีแหละเราไปดู การเก็บหญ้าใต้ต้นไม้ว่าเก็บเพื่อที่จะรอให้แปลงทางนี้เรียบร้อยก่อนเนาะ
เก็บหญ้า เพื่อที่จัดการแปลงเรียบร้อย
เพื่อที่
ค่ะ
เรียบร้อยเสร็จเราถึงจะได้เอาพันธุ์หญ้ามาปลูกในลำดับต่อไปนะครับ
ค่ะ
ครับผมโอเคครับ
ค่ะ
อะไร เดี๋ยวมาดูความตรงนี้เดินเดินมาตรงนี้หน่อย อ่าเมื่อกี้เราไปตรวจสอบดูนะครับว่าปั๊มที่ใช้เนี่ยเขาสูบน้ำจากจากบ่อเก็บน้ำตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ข้ามถนนเอ้ยไม่ใช่ถนนสิเป็นคลองคลองส่งน้ำ
อะฮะ
อ่าเข้าคลองส่งน้ำไปแล้วก็จะเป็นอ่ามีประตูย่อยในการลงนาทีละแปลงละแปลงนะครับ
ก็ ค่ะ
ซึ่งอ่า อัตราไหลน้ำเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคอยู่หรอกแต่ว่ามันอ่าไม่สามารถที่จะไหลอาบไปในพื้นนาที่เป็นดินทรายได้นะครับทำให้เปลืองน้ำมากแล้วก็น้ำซึมลึกมากสองคืนติดต่อกันเนี่ยมันทำให้รถไถไม่สามารถลงปฏิบัติงานได้นะครับ ก็เลยแนะนำให้แกปลูกแบบดินแห้งนะครับปั่นโรตารี่ปั่นดินแห้งแล้วก็ใช้สายยางฉีดราดข้างบนนะครับมันจะอ่า
แล้วก็ ค่ะ
ถึงจะทำได้นะครับถ้างั้นมันก็จะติดลมนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยในระหว่างที่ยังไถไม่ได้เนี่ยเราต้องไปเก็บพันหญ้าเหมือนที่บอกเมื่อกี้นะครับ
อะฮะ
อ่าวิธีการเก็บพันหญ้ายังไงไม่ให้พันหญ้าเสียหาย เพื่อที่จะรอให้รถไถทำงานให้เสร็จก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูพันหญ้าทางนู้นครับ
ค่ะ
เมื่อวานเด็กผู้ชายสามคนที่ไปเอาพันหญ้าที่ที่สวนนะเป็นคนละปีหรือเปล่า
ค่ะ อ่าหลังจากที่
รู้จักกันปะ
พันหญ้าเมื่อวานนะคะ จากพนมเพ็ชรฟาร์มของเรา
ใหญ่กว่านี้แล้ว
ตอนนี้นักศึกษานะคะ แล้วก็คุณครูได้นำ เอ่อ เอาออกจากก้อนนะคะ แล้วก็เอามาวางไว้ใต้ร่มไม้เรียบร้อยแล้ว ก็ ก็โอเคอยู่เนาะ อือฮึ
ก็
เดี๋ยวรอสัก
น่าจะต้องย้ายไอ้ตัวที่แดดแดดเนี่ยมาลงฝั่งนี้ จอบก็จอบมาสับสับตรงนี้ออกแล้วก็ ย้ายอีกฝั่งนี้เนี่ยถ้ามันอยู่ใต้ต้นนี้ก็ดีแล้วเนี่ย เฮ้ยทิศตะวันตกอยู่ไหนเนี่ย
มัน มันอยู่ที่ทิศทางด้วยไหม
อ่าเห็น
อืม
อ่าความหนาใช้ได้แล้วดูดูดูตรงนั้นด้วยนะ
อืม
อย่างอย่างตรงนี้เป็นห่วงตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ลองเขี่ยดูข้างล่างครับถ้ารู้สึกว่าร้อนนี่ไม่ได้นะ
ตอนนี้กำลังดู ว่าจะการเก็บยังไงหนาไปไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ลองเขี่ยดูนะ
อ่า
แต่เมื่อกี้เย็นนะ
หลังจากที่เอา เอ่อ ท่อนพันธุ์มาเมื่อวานนะคะ
มันจะมันจะออกหนานิดหนึ่งแล้ว
ค่ะ อ่า
เนี่ยให้ให้มันเท่ากับตรงตรงที่เหยียบนะครับให้มันเท่าที่เหยียบนะพอดีครับ
อืม
บางมากก็ไม่ดีหรอกมันทำให้แห้ง บอกบอกให้เด็กเกี่ยวให้เสมอกันนี้ครับตรงนี้ แล้วก็ย้ายตรงที่บางๆเนี่ยเนาะ ย้ายมาให้ให้ให้ขอบมันเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็จะย้ายตรง
ให้มันหนาอย่างนี้เลยครับเนี่ย
เอ่อ
อย่าอย่าให้มันโรยไปข้างในนะ
ที่บางมากๆเอาขยับเข้าอีกนิดนึง
อ่ะนักเรียน
บางมากก็ไม่ดีนะคะแล้วก็
นะเดี๋ยวเราจะ
หนามากก็ทำให้ความร้อนขึ้นก็
ทำการ เช็ดเช็ดการอะไร
อ่า
การ
มี
ทำการบ่มบ่มหญ้าไว้สักคืน
บ่มหญ้า อ่าการบ่มท่อนพันธุ์
ค่ะ
การบ่มท่อนพันธุ์
อ่าการบ่มท่อนพันธุ์หญ้าโคราช
ค่ะ การบ่มท่อนพันธุ์หญ้า
ทีนี้เนี่ย
สาธิตวิธีค่ะ
ก็คือเราก็ต้องช่วยกันเกลี่ยให้มันหนา หนาประมาณสัก
อืม
ตรงไหนตรงนี้ ถ้าตรงนี้ ไอ้ที่มัน นูนๆเนี่ยนะครับเราก็ต้องเอาไปที่มันจัดการแล้วก็ไอ้ที่ตามขอบที่มันกระจายเนี่ย เราเก็บเข้ามา เราเก็บเข้ามาถมข้างในครับตรงตรงคืออย่างที่บางๆเนาะถ้าถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยมันหนาละ
ค่ะ เพราะมันจะโดน
มันหนาละแล้วไอ้ที่บนรถเนี่ยก็เอาลง เอาลงเอาลงเอาลงไว้ที่เดิม แล้วก็เราให้มันเรียบๆนะ
อืม
โอเคป่ะ เอาไป เอาเก็บขอบแบ่งแบ่งมาใครเก็บขอบมาเก็บขอบ
อา
ใครจะเอาลงก็เอาลง
ให้มันหนาเท่าเพื่อนเขา
อ่ะ ต่อค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้น้ำรถบ่มเอาไว้สักวันสองวันจนกว่ารถเราจะหายติดลมนั่นแหละเราก็จะได้ไปปลูก
<chuckles>
วันนี้รถติดลมแต่เช้าอืม
<chuckles> ค่ะ ตอนนี้ค่ะนักศึกษาทุกคนนะ
ตรงนี้โอเคอยู่เพราะว่ามันเป็นร่มไม้
กำลังช่วยกัน อ่า ขยับ ท่อนพันธุ์ค่ะ อ่า ให้พ้นจากแดด
ดูดูตรงนั้นด้วยถ้าหนาดูออกบ้าง
กำลังเกลี่ยให้เสมอกัน
ดูออกบ้าง
วิธีการเก็บหญ้าก่อนที่จะนำไปปลูก เพราะว่าตอนนี้มีปัญหา
อ่าครับ
ด้านรถยัง
ตรงนี้เนี่ยคือหญ้าที่มาเมื่อวานก็ประมาณสองตันเนาะสองพันหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
อ่า
ตอนแรกคุยกับอาจารย์แก บอกว่าไม่น่าจะมีปัญหานะน่าจะทำเทือกได้เร็วได้ได้เสร็จรวดเร็วรวดเร็วเพราะมันมีรถตั้งสองคัน
อืม
ครับ แล้วแกก็ให้น้ำไว้เรียบร้อยตั้งสองวันแล้วครับผม
อะฮะ
แกก็เลยนัดอ่าเข้าไปรับพันหญ้า <laughs> อ่าผมก็ยังไม่ได้มาดูแปลงนะผมก็เพิ่งมานี่แหละครับ
อือฮึ
อ่าพอวันนี้ก็เลยมาตามดูผลงานว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าจะมาอ่าพาเด็กๆโรยนะครับโรยพันหญ้าว่าเป็นยังไงนะเออ
วันนี้ว่าจะจะมาสาธิตการปลูก
แต่พอ เออครับ
อะฮะ
แต่พอมาถึงเห็นบอกว่ารถมันติดหล่มแต่เช้าเลยนะครับ
ค่ะ <chuckles>
แต่เช้าเลยก็อย่างที่เราไปดูหัวคลิปเมื่อกี้เนี่ยครับ
ค่ะ
อ่าก็เลยไม่สามารถที่จะปลูกวันนี้ได้นะครับ
อืม
ก็เลยอ่ะก็คุยกับอาจารย์แกบอกว่าพาเด็กๆมาพักพันหญ้าไว้นะครับ ว่าเราพักแบบไหน เพราะว่าปัญหาเฉพาะน้ำจะเกิดได้ในแต่ละคนนะครับ ไม่มีโอกาสเกิดได้อยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ครับโดยเฉพาะเรื่องน้ำเรื่องดินเนี่ยครับ
อืม
เพราะว่าเรื่องน้ำเรื่องดินแต่ละที่มันจะไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
อ่าไม่เหมือนไม่เหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยการพักหญ้าเนี่ยจำเป็นจะต้องมีนะครับ คือเราจะทำยังไงก็คือหนึ่งมีร่มไม้อ่ามีร่มไม้ตรงนี้เนาะ
อา นะคะร่มไม้
ครับมีร่มไม้
อา
ถ้าใครไม่มีร่มไม้จะเป็นอาคารแบบนั้นก็ได้นะครับ อาคารแบบนั้นก็ได้
อา
อ่าเป็นอาคารโรงรถหรืออะไรแล้วแต่นะหอประชุมอะไรก็แล้วแต่ละ
คือเก็บไว้ในร่ม
ครับ อ่าให้ในร่มอย่าให้โดนอย่าให้โดนแดดครับ
ในร่มค่ะ
อ่า บางทีอาจจะเป็นโดนบ้างนิดหน่อยอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ก็อาจจะแนะนำให้แกเอาสแลนเมื่อวานแกมีสแลนอยู่นะครับ
อืม
เอามาคุมช่วยหน่อยเพราะว่าไอ้นี่มันอยู่นอกร่มไปนิดนึงครับ
อืม
อ่าแล้วก็ อ่าความหนาอยู่ประมาณเมื่อกี้นี้เนาะเมื่อกี้เห็นเนาะ
ฮะเห็นค่ะ อาลองดูใหม่
บางคนสงสัยว่าหนาเท่าไหร่ดีนะครับ บางทีมันแน่นไม่แน่น
อือฮึ
ดูง่ายๆครับ คือ อ่า เรามาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆทำไมต้องให้หนาให้บาง
อ๋อ อือฮึ
ข้างบนเนี่ย มันจะแห้งครับ มันจะโดนโดนลมมันจะแห้งนะครับ
อือฮึ
แต่ข้างล่างไม่แห้งนะ มันจะชื้นนะฮะมันจะชื้น
อืม
พอชื้นมากๆ ถ้าหนามากๆ มันจะร้อน
อือฮึ
ให้เราล้วงข้างล่างดู ถ้าข้างล่างเย็นไม่ร้อน แสดงว่าความหนาใช้ได้แล้วล่ะ
อือฮึ
อ่า มีหลายคนถามว่าบางอย่างเงี้ย บางอย่างเงี้ยดีไหมบางเงี้ย
อืม
ไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะแห้งหมด
ใช่
จะแห้งไปหมด มันมันจะไม่ช่วยการรักษาความชื้นอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะช่วยการรักษาความชื้นไว้ดีนะครับได้ดี แต่ถ้าหนาเกินเหตุเมื่อกี้ให้ให้เด็กเอาออกแล้วล่ะคือหนาขนาดนี้ ร้อนเลย ข้างล่างเราล้วงเข้าไปข้างล่างร้อนเลยไม่ดีนะครับ
ค่ะ
ขนาดนี้กำลังดี แล้วต่อไปทำยังไง ต่อไปก็คือ ป้องกันไม่ให้ข้างบนแห้งโดนลมแห้งด้วยการเอาน้ำมาฉีดเลยอ่าฉีดน้ำให้ทั่วนะครับฉีดให้ทั่ว
รดน้ำ ค่ะ
รักษาความชื้นไว้เช้าเที่ยงเย็นนะครับ
ค่ะ
เช้าเที่ยงเย็นเพื่อ ที่จะรอให้แผนกไถแผนกเตรียมดินให้เสร็จก่อนเนาะวันนี้กำลังติดหล่มกำลังดึงกันขึ้นมาจากหล่มแล้วก็จะไถใหม่แล้วล่ะ
อือฮึ
เมื่อกี้เราให้ไปดู อืม
ไป ได้ไหมไปไปดูทาง
อ่าอ่าลองลองไปดูทางนู้นนะกำลังเอาลงแล้วก็มาเกลี่ยเอาไปดูแล้วไปดูเลย
ค่ะ อืม เนี่ยเอามาตรงนี้ได้
ตรงนี้ได้นะครับแดดช่วงบ่าย
หนูเอามาโซนนี้บ้างเนี่ย
นี่นี่มามาทางนี้บ้างมาทางนี้บ้างเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้ร่ม
ถ้าทิศตะวันตกฝั่งโน้นเนี่ย ตอนเช้าไม่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอก
ตรงนี้กระจาย อ่า
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแดดจะแรงครับ เนี่ยตรงนี้ได้เนี่ยตรงนี้ได้
เดี๋ยวหนูเอามาถมอีกตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวมาถม